อ่ะเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand อย่างที่กราบอย่างที่กราบเรียนทราบกันแล้วนะครับว่าฝ่ายค้านซักฟอกนายกลุงตู่ มีประเด็นที่เกี่ยวพันกับสถาบันด้วยอย่างน้อยๆสามประเด็นด้วยกันอย่างเช่นทำลายความสัมพันธ์อันดีระหว่างสถาบันกับประชาชนแอบอ้างสถาบันเพื่อปกปิดความล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดินของตัวเองดังนี้เป็นต้นรัฐบาลเขาก็สะกิดผ่านประธานชวนบอกว่าไปคุยกับฝ่ายค้านหน่อย
ในการบริหารราชการแผ่นดิน ค่ะ อืม
ตัดประเด็นสถาบันออกจากญัตติซักฟอกได้ไหมมันไม่ดี
อืม
เราจะไปกันที่
พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทนะคะเป็นสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยอยู่ซีกฝ่ายค้านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำไมต้องมาที่ผมด้วยล่ะ
ก็เป็นแกนนำฝ่ายค้านคนหนึ่ง
คุณดนัยคุณอมรรัตน์
เอออยู่ฝั่งฝ่ายค้านไงเผื่อมีข้อมูลอะไร
ก็เป็นแกนนำฝ่ายค้านคนหนึ่งไง
เหรอ
ก็เป็นแกน
อืม
มีเรื่อง
นำฝ่ายค้านคนหนึ่งไง
มีเรื่องศิระเห็นสัมภาษณ์ศิระบ่อยไม่เห็นสัมภาษณ์ผมเลย นะ
น้อยใจอีกน้อยใจอีกเอาเอา
อ่ะอ่ะอ่ะ
น้อยใจละ
เอาเอา
โอเคอย่าน้อยใจอย่าน้อยใจค่ะ
เอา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 คุณเสรีพิสุทธิ์ครับ
เอาว่าอะไรครับ
เอ่อคุณเสรีพิศุทธ์ครับทางรัฐบาลเขาบอกว่าในญัตติซักฟอก มันมีประเด็นเกี่ยวพันกับสถาบันมันไม่ดีเขี่ยออกได้ไหมตัดออกได้ไหม จุดยืนของฝ่ายค้านเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ
ต้องคุยกันไหมคะในฝ่ายค้านกับประเด็นนี้อืม
ไม่ไม่ต้องคุยหรอกครับคือเรื่องนี้ฝ่ายรัฐบาลก็พยายามทำลายฝ่ายค้านสร้างภาพพจน์ให้ประชาชนเห็นว่าฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ ไม่ดีใช้ไม่ได้นะ จะอภิปรายอะไรไปพาดพิงถึงสถาบันนะความจริงเนี่ยตั้งแต่พอคุณดนัยติดต่อผมมาเนี่ยผมก็เอาญัตติมาดูนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
มันญัตติถ้าเกี่ยวกับสถาบันมันก็ไม่ยึดมั่นศรัทธาในการปกครองระบอบประชาธิปไตย
ครับ
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ
มันเกี่ยวไหม ถ้าคุณประยุทธ์เองยึดอำนาจมาน่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อืม
ถูกไหมอ่า
ครับครับ
ค่ะ
ทำอะไรทำลายความสัมพันธ์อันดีระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชน
ครับ
อ้าว เวลา อาจจะ ถอนหมุดคณะราษฎรนะใครถอน
ครับ
ทหารถอนทั้งนั้น
ครับ
แล้วไปอ้างท่านทำไม
อืม
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ไปอ้างท่านทำไม
ครับ
อืม
นะม็อบมาก็เอาทหารใส่เสื้อเหลืองมานะครับมาสู้กับม็อบ
ครับ ครับ
เอาคนใส่เสื้อเหลืองนะ ตั้งชื่อกลุ่มนู้นกลุ่มนี้อะไรต่างถือธงชาติ
ครับ ครับ ครับ
นะเขียนโป้งเขียนป้ายจงรักภักดีเรานักในหลวงมาต่อสู้กับ
ครับ ครับ
ม็อบเบิบอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ใครทำอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะใครสนับสนุนล่ะ
ครับ
สถาบันไม่ได้สนับสนุนแน่นะ
ครับ
นะครับหรือทำลายความ นำสถาบันเป็นข้ออ้างเพื่อแบ่งแยกประชาชน เอา เดี๋ยวจะดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองบ้าง
ครับ
ซึ่งผมทราบดีว่า
ครับ
ในหลวงท่านไม่ท่านไม่มี นโยบายอะไรต่างๆเหล่านี้เลยนะ
ครับครับ
นะครับตั้งแต่รัชกาลที่เก้ามาแล้วตั้งแต่ผมรับราชการมาเลยนะ
ครับ ครับอืม
นะท่านสั่งด้วยซ้ำไปแต่ผมไม่ได้สั่งกับผมนะสั่งผ่านผู้ใหญ่มานะครับเรื่องนี้ไม่ฟ้องนะ
ครับ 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 อืม
ไม่เอา
อืม
ผมก็สั่งไม่ฟ้องหมดนะตั้งแต่รัชกาลที่เก้า
อืม ครับ
นะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็แอบอ้างสถาบันมาเป็นเกราะกำบังปิดบังความล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดิน
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ยังถวายสัตย์ คุณถวายสัตย์ไม่ครบคุณก็อ้างพระมหากษัตริย์อยู่
ครับ
นะไปเอาพระราชดำรัสของพระองค์ท่านเป็นลายลักษณ์อักษรมากล่าวอ้างว่าได้รับความไว้วางใจจากพระมหากษัตริย์แล้วเพราะฉะนั้นผมดูประเด็นเหล่านี้นะมันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้
ครับ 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 ครับ
ไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เลยเพียงแต่ว่าเขา
ครับ ครับ
อภิปรายไม่ไว้วางใจคุณในประเด็นเหล่านี้นะครับ
ครับ
ซึ่งเวลาอภิปรายนะพรรคเสรีรวมไทยไม่มีประเด็นเหล่านี้อยู่แล้วนะ
ค่ะ
ครับ
แต่พรรคอื่นผมไม่รู้ว่าของใครนะ
ครับ
อืม
เวลาเขาอภิปรายนะ ผมคิดว่าเขาก็พยายามหลีกเลี่ยงอยู่เพราะทุกคนก็รู้ข้อบังคับ
ครับ
นะเพราะในข้อ
อืม
อืม
บังคับเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามพูดถึงพระมหากษัตริย์นะครับ
ครับ
เขาพูดถึงห้ามไม่ให้สรุปสั้นๆก็คือห้ามไม่ให้กล่าวถึงสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม ครับ
โดยไม่จำเป็นคือกล่าว
โดยไม่จำเป็น
อ๋อ
ได้นะแต่ถ้าไม่จำเป็นที่จะพูดถึงเลยใช่ไหม
ค่ะ อืมโดยไม่
ครับ
แล้วผม
ครับ
จำเป็น
คิดว่าคนคนที่ยื่นญัตติต่างๆเหล่านี้นะ
ครับ
ผมคิดว่าเนื้อหาต่างๆนะเขาคิดว่าเขาจะพูดเฉพาะที่จำเป็นนั้นนั่นเองเขาก็จงรักภักดีนะต่อพระมหากษัตริย์ทั้งนั้นนะนะ
ครับ ครับ
เรารุ่นนี้นะ
ครับ
นะครับนะ
ครับ
อยู่กับรัชกาลที่เก้าหรือรัชกาลที่เก้ามานานเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะเราต้องดูแลสถาบันนะครับ
โอเคครับครับสรุปก็คือ
นะไม่มีใครลบล้างหรอกนะครับ
ครับครับสรุปก็คือฝ่ายค้านจะไม่แก้ญัตติซักฟอกนายก
อันนี้ผมพูดแทนฝ่ายค้านไม่ได้นะเพราะว่าผมก็สิบเสียงนั่นเองนะ
ครับ
อืม
แต่จะยังไงก็แล้วแต่ถ้าในความคิดเห็นผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
ครับ
ฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ยพยายามที่จะทำลายน้ำหนักทำลาย
ครับ
แบ่งแยก
ครับ
ฝ่ายค้านตรงข้ามกับพระมหากษัตริย์อีกพวกนี้เลวนะ
ครับ ครับ ครับครับครับ
ถือว่าเลวมาก
โอเคครับครับ
แล้ว เลวเลวยังไง
ห้า
บางทีคราวที่แล้วคุณก็อยู่พรรคหนึ่ง
อืม
นะแล้วคุณก็ถูกดำเนินคดีเรื่องทุจริตประพฤติมิชอบ
อืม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 
นะ โกงเยอะแยะที่โคราชอะนะ
อืมอืมเอาเอาเอา
จนเขาฟ้องเฟ้องกันหมดนะ
ค่ะ
เอา
แล้วคุณ
ค่ะ
เอา
ก็ย้ายพรรคเพื่ออะไรเพื่อ
อืม
ครับ
เอาตัวรอด
อืม
ครับ
แล้วก็ไปทำลายพรรคเดิมคนพวกนี้ใช้ไม่ได้หรอก
โอเคโอเค
ค่ะสรุปก็คือไม่จำต้องแก้
อีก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 หนึ่งเรื่องอะนะฮะอีกเรื่องอีกหนึ่งเรื่องอะนะฮะอ่าพรรคฝ่ายค้านที่เสนอประเด็นสถาบันเข้ามาก็คือพรรคก้าวไกลหรือเปล่าฮะ
ผมไม่รู้ผมไม่เห็นผมเห็นเธอผมพูดจริงนะ เราเราก็พอประชุมร่วมทุกคนก็ยื่นเป็นความลับไป
อืม
นะไปที่เพื่อไทยเพราะเพื่อไทยก็พรรคใหญ่ร้อยกว่าเสียงเขาก็เป็นคนสรุปรวบรวมทั้งหมดเนี่ยนะ
อืม อ๋อฮะ ครับครับ
มาเขียนญัตติถูกไหม
ครับครับ
นะครับฉะนั้นประเด็นที่จะมา อภิปรายที่พูดสักครู่เนี่ยผมไม่รู้ประเด็นของใครนะแต่ของเสรีรวมไทยไม่มี
ครับ โอเค ครับครับครับ
นะครับถึงมีก็ไม่ได้นะก็สามารถอภิปรายได้นะ
โอเคครับครับ
นะเพราะเราจะพูดเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น
ครับครับครับคุณเสรีพิศุทธ์ครับที่เขาหวาดเสียวกันกับเรื่องนี้ก็เพราะว่าเขาสงสัยกันว่าก้าวไกลเนี่ยจะเป็นเจ้าของความคิดที่จะอภิปรายในประเด็นที่เกี่ยวพันกับสถาบันขณะเดียวกันก็เป็นที่รู้กันว่า พรรคก้าวไกลเขากำลังจะเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่เป็นสองอย่างเป็นสองเหตุการณ์ที่คู่ขนานกันหลายคนเขาก็จึงหวาดเสียว
ก็เอา
ว่าว่าว่าก้าวไกลเขาจะไป speaking ในสภาวันนั้นอย่างไรเขาหวาดเสียวกันนะนะ
ก็ก็เอาอย่างนี้แยกเป็นสองประเด็น
ฮะ
ประเด็นที่จะอภิปรายประเด็นหนึ่งกับประเด็นเสนอกฎหมายประเด็นหนึ่ง
ครับ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะประเด็นอภิปรายนะครับฝ่ายรัฐบาลก็ยังเพิ่งอย่าเพิ่งไป
อืม
ยัดเขาว่าเขาจะอภิปรายอะไรกับพระมหากษัตริย์ที่
ครับ
ฟังเขาก่อน
อืม
ครับ
นะคุณ
อืม
อืม
สามารถประท้วงได้ประธานก็สามารถให้หยุดพูดได้ไม่หยุดประธานก็เชิญออกได้ไล่ออกได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ต้องฟังก่อนอืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ก็ให้เขาพูดไป
อืม
ครับ
นะ ไม่ดีผิดข้อบังคับนะก็บอกให้หยุดไม่หยุดก็ไล่ออกซะ
ครับ
ทำได้ใช่ไหม
ครับ
ทำได้ทำไมเราไม่ฟังเขาก่อนล่ะ
ทำได้ทำได้ อำนาจประธานทำได้อืม
ใช่ไหมฮะเอาเรื่องที่สองเรื่องการเสนอ
ครับ
มาตราหนึ่งร้อยสิบสองผมก็ไม่รู้ว่า พรรคก้าวไกลก็เสนอยังไงนะ
ครับ
นะครับแต่เราเราจะต้องต้องมอง
ครับ
มองเป็นกลางนะครับ
อืมอืม
มองเป็นกลางนะ ในเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมันเรื่องดูหมิ่นหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์รัชทายาท
ครับ
นะมันเป็นรวมอยู่ในอาฆาตอาฆาตมาตร้าย
อืม
อยู่มาตราเดียวกัน
อืม
ในหมวดพระมหากษัตริย์ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นทุกคนเลย ผมเอาเลยทั้งรัฐบาลและคุณประยุทธ์มา รวมทั้งคุณทนายที่ดำเนินรายการหรือใครใครเนี่ยนะ
ครับครับ ครับ
ไม่ได้มีประสบการณ์เท่าผมหรอก
อืม
นะ
อืม
เดี๋ยวถึงตรงนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะไว้มีเวลานะ
ครับ ครับ
แม้กระทั่งสมัยแต่ก่อนนะ
ค่ะ
ก็ไปสร้างเรื่องเท็จลอบปลงสมเด็จพระนางเจ้าแล้วมายึดอำนาจกัน
อืม
อืมอืม
ไอ้พวกนี้เลวทั้งนั้นดึงสถาบันพระกษัตริย์มาโดยขบวนไม่รู้เรื่องเลยเพราะ
อืม อืม โอเค
ค่ะค่ะ
ฉะนั้น
โอเค
เรื่องดูหมิ่นอาฆาตมาร้ายมันก็ยัดเยียดกัน
ครับ
ผมเองก็ถูกยัดเยียดมาตั้งสองคดี
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมรับเหรียญรามานะครับสาบานตนตอนในหลวงอยู่แล้วต่อราชวงศ์อยู่แล้วจะไปดูหมิ่นหรือมาพระกษัตริย์ได้ไงแต่ถึงเวลามันก็ยัดเยียดผม
ครับ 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 ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเด็กๆพวกนี้มันจะถูกยัดเยียดยังไงไม่รู้เรื่องหรอกนะครับ
โอเค ครับครับเอาแล้วก็
นะเพราะฉะนั้นเขาต้องมีการแก้ไขแต่จะแก้ไงก็ต้องดูเขาสิ
ครับ โอเคสสรุป
อืมดูเขา
ใช่ไหมเขา
ก็คือ
ก่อนอืม
ได้ไง
สรุปก็คือฟังฟังน้องๆก้าวไกลเขา เขาเขาเสนอก่อนก็แล้วกันว่าเขาเสนออย่างไรแล้วค่อยวิจารณ์ว่ากันงั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่ไหม
นะฮะ เอาละครับเอาละครับ
ค่ะอ่ะ
กฎหมายเนี่ยมันแก้ได้ทุกฉบับเลยถูกไหม
ครับครับ
ใช่ใช่
ครับ
นะแก้
แก้ได้ค่ะ
ครับครับ
ตลอด
แต่ว่าก็ดูเขาก่อนว่าจะยังไงนะคะต้อง
ครับ ครับครับ
เอาฝากฝากไปถึงประธานกรรมาธิการกฎหมายหน่อยช่วยดูไอ้เรื่องพวกนี้นะ
ให้โอกาส
ครับ
เป็นประธานกฎหมายก็ต้องดูกฎหมายทุกฉบับในประเทศไทยมันไม่ถูกต้องต้อง
โอเคครับ
ต้องแก้ไขใ
ดีค่ะ
ครับ
อ่ะ
ช่ไหมไม่ใช่ไปเรียกเขามาเรื่องบ่อนบ้างเรื่องไอ้นู่นบ้างเรื่องนั้นมันไม่ใช่หน้าที่
ครับ ครับ โอเค
อ่ะโอเค รับทราบเดี๋ยวส่งผ่านให้นะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ
นะครับ ครับผม
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมาก
ครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทนะคะ
ครับผม
หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
ก็ผมว่าประเด็นอย่างนี้มันมีความละเอียดอ่อนและมีความอ่อนไหวมากๆดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ทำใจนิ่งๆ แล้วก็รับฟัง ทุกขั้วทุกค่ายทุกฝ่าย
อืม
อย่างสังเคราะห์
ค่ะ
แล้วค่อยมาตกผลึกกัน
ค่ะ
เอาอย่างนั้นดีไหม
ดีกว่า
ฟังเสรีพิศุทธ์เตมียเวทไปแล้วมาฟังอาจารย์วิษณุเครืองามพูดเรื่อง ญัตติซักฟอกนายกที่มีประเด็นสถาบันสักนิดไหมครับ
ค่ะ
นักข่าวก็ไปถามอาจารย์วิษณุ
ถูกต้อง เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ ญัตติเกี่ยวกับเรื่องสถาบัน ว่าจะต้องอะไรอย่างไรบ้าง
และมี และมีประเด็นสถาบันเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
อืม
ไปฟังอาจารย์วิษณุ
เอาไปสั่งฟังว่าอาจารย์วิษณุจะชี้แจงอธิบายเรื่องนี้อย่างไร เชิญค่ะ
ที่ผ่านมาครับมีการตั้งญัตติเกี่ยวกับสถาบันบ้างไหมครับ
อ๋อก็ เฉียดเฉียดไปเฉียวมานั้นมีแต่ว่าตรงๆอย่างนี้ไม่มีแต่ว่าเมื่อถึงเวลาในสภาเข้าเมื่อเจออย่างนี้เข้า
แล้ว
ท่านผู้ใดที่จะอภิปรายหรือแม้แต่ผู้ที่จะตอบเองเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังเพราะเท่ากับเป็นการกล่าวถึงพระมหากษัตริย์คือก็ก็ก็ระมัดระวังกันแล้วกันผมไม่ได้แปลว่าพูดไม่ได้นะพูดได้แต่ระมัดระวังเพราะมิงั้นก็จะไปเจอข้อบังคับการประชุมสภาแล้วก็อาจจะถูก
แต่แก้ญัตตินี่
ประท้วงหรือคัดค้านได้
แต่แก้ญัตตินี่คือไม่ไม่สามารถที่จะแก้ได้ใช่ไหมคะ
ก็เขาเขียนมาแล้วผมไม่ทราบ ผมไม่ทราบ
อาจารย์ครับแล้วในสภามันจะวุ่นวายไหมครับพอพูดเรื่องนี้จะมีการประท้วงนู่นนี่นั่น
ไม่ทราบยังไม่รู้ว่าพูดอะไรเลยอย่าไปคิดในทางร้ายไปก่อน เพราะว่าอันนี้เขากล่าวหานายกเขาไม่ได้กล่าวหาสถาบัน
อืม
เขาหานายกแต่ทีนี้กล่าวหานายกเพราะไปทำผิดที่เกี่ยวกับสถาบันซึ่งก็คงจะต้องอยู่ที่ว่ากล่าวหาว่าอะไรยกตัวอย่างมาว่าอะไร
ประเมินว่ามันจะไปได้ไหมฮะการอภิปรายแบบนี้
ไม่
ถ้ามีการพูดถึงเนื้อหาประมาณนี้
ไม่ผมผมผม ผมตอบไม่ถูกเพราะผมยังไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรเนี่ย
การอภิปรายเรื่องสถาบันเนี่ยมันมีเส้นนะครับว่าอภิปรายได้แค่ไหน
แล้ว
ก็ เส้นมันก็มีอยู่แล้วแต่ละท่านชำนาญการอยู่ในสภามายาวนานรู้แล้วก็ผ่านมาตั้งหลายอภิปรายแล้ว ก็คงระวังแล้วท่านประธานก็คงจะต้องควบคุมในส่วนนี้ผมไม่ได้บอกว่าพูดไม่ได้พูดได้ แต่พูดให้มันเป็นเรื่องของ รัฐมนตรีก็แล้วกันอย่าให้ไปพูดเป็นเรื่องของสถาบัน
มันถ่ายทอดได้ไหมครับหรือว่าต้องเป็นประชุมลับเนี่ย
แล้วแต่ว่าใครจะ กล่าวหาว่าอะไรแล้วตอบอะไรมันอยู่ที่เนื้อหา
แล้วการ
อย่าตั้งหลักก่อนว่าเฮ้ยจะประชุมลับไม่ใช่ทำไม่ได้อย่างนั้นผิดแต่ว่าเมื่อถึงเวลาพูดกันแล้วก็จะได้รู้กันว่า ถ้าอย่างนั้นเรื่องนี้สมมติเกิดคุณกล่าวหาแล้วรัฐบาลเห็นว่าจำเป็นจะต้องตอบเพื่อให้เกิดความชัดเจนแต่การตอบนั้นเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเปิดเผยต่อสาธารณชนรัฐบาลก็ขอให้ประชุมลับ เฉพาะเรื่องนั้นสามนาทีจบอะไรอย่างเงี้ย
สามารถใช่ไหมฮะการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ได้ได้ได้ข้อบังคับเปิดให้อยู่แล้ว
คืออยู่ที่ประธาน
ไม่ว่าอภิปรายไว้วางใจหรือไม่ว่ากฎหมายหรืออะไรก็ตามการพูดทุกชนิดในสภาเนี่ยได้ทั้งนั้นแล้วคนขอคือรัฐบาล
อย่างนี้ งานหนักก็ไปตกอยู่ที่ประธานสภา
ทุกครั้งที่มีการประชุมสภาแล้วก็มีนายกนายขอขึ้นมานั่งบัลลังก์งานหนักทั้งนั้น
โอเค เอาละครับเอาละครับชัดเจนนะ
อืม
อาจารย์วิษณุพูดดีนะ
อืม
พูดเป็นกลางมาก แล้วก็ยึดหลักเป๊ะๆเลย ใช้ได้ใช้ได้แต่ว่ามันมีความตอนหนึ่ง นักข่าวถามว่าสสที่อภิปราย มีเอกสิทธิ์คุ้มครองใช่หรือไม่
อืม
อาจารย์วิษณุก็บอกว่าการพูดในสภาผู้ใดจะนำไปกล่าวหาฟ้องร้องในทางใดๆไม่ได้
แต่
แต่
อืมแต่ถ้ามีการถ่ายทอดสดไปสู่บุคคลภายนอกจะไม่มีเอกสิทธิ์ตรงนี้ที่ผ่านมาก็มีการฟ้องร้องกันอยู่หลายคดี
รับทราบกันตามนี้นะครับ
อืม พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาว่ากันต่อนะคะ